ອາຫານການກິນແບບບ້ານໆເນາະ ໂອ້ นี่ไส้อั่ว เป็นตลาดชุมชนนะ เดี๋ยวไปย่างชมนำกันเนาะ ช่วงนี้ว่าจะมีອາຫານການກິນແບບໃດແດ່ເນາະ ເອີ อย่างนี้เนาะ มีขายพืชผักຕາມລະດູການເນາະ ອັນນີ້ໝາກນຳ ໝາກດຳ ໝາກບວບ ໝາກກ້ວຍ ເອີ ຈະມີອັນນີ້ເນາະ ຜັກກາດກະຫຼ່ຳປີເນາະ ຊ່ວງນີ້ມີຫຼາຍນະ ພືດຜັກທົ່ວໄປເນາະ ຫອມປ້ອມ ຫອມຫອມ ຫອມລາບ ໝາກຖົ່ວ ໝາກຖົ່ວ ໝາກແຕງ ໂອ້ ໝາກມ່ວງນະ ຍາມນີ້ກໍມີເນາະ ໝາກມ່ວງນະ ຂາຍປາເດ້ ໂອ້ ເອີຍ ນີ້ປາ ປາທຳມະຊາດເນາະ ປານ້ຳຂອງວະນີ້ ນ້ຳຂອງ ນ້ຳຄາ ຫຼືວ່ານ້ຳອູເນາະ ທີ່ Luang Prabang ນີ້ກໍມີຫຼາຍໆແມ່ນ້ຳນະ ໃໝ່ໆເລີຍ ປາເຄິງນະ ປານະ ຫຼາຍນະ ປາໂຈກ ອ່າ ຍອດຫວາຍກໍມີ ນີ້ຍອດຫວາຍເນາະ ໝາກຄໍ ນີ້ໝາກຄໍນະ ອ່າ ສະອອນນະ ໝາກຄໍ ຍາມນີ້ເນາະມີຫຼາຍນະ ໝາກຄໍ ໝາກຄໍ ໜໍ່ໄມ້ กิโลนึงสาวพันเนาะ หน่อไม้นี่
ไม่ไอ้นอนนะ
หน่อข้มบาดนี้
อ่อนนิดนึงมาคมลานอนลั่น
อ่า หน่อข้ม ข้มนั่นเอง อันนี้หน่อหลั่น โอ้ เริ่มมีแล้วนะ หน่อหลั่น อ่า ใหม่ๆเลย หน่อหลั่น นี่ขายขนม ขนมครกใหม่ๆอันนี้นะ แซ่บนะ ขนมครก Luang Prabang นี่ขายปลา โอ้ ปลานิล โตบางใหญ่เนาะ
ตัวโลกมัน
ใหม่ๆ ใหญ่ๆ ใหม่ๆ สดๆ ปลานิล นี่นะ ซื้อมาจะขัวให้เนาะ ใหญ่ๆเลย มีปลาน้ำคลองเนาะ มีปลาเคิง ปลาตอง ปลาตองไปเฮ็ดลาบนะ มีปลาบูนะ อันนี้นะสวอนะ ปลาหลายนะ
ໄປຊື້ຜູ້ใดผู้นั้นแหละเสือค่อยเลย
อ๋ออยู่นี่มีขายของกินสุกแดเนาะวันนี้มีหยังนี่น้ำว่านมะ
น้ำบ้านเสื่อมกล้วยไข่
อ๋อ น้ำว่านเชื่อมกล้วยไข่เนาะคือสิแซ่บนะนี่
ใส่มะพร้าวเฮาบ่แม่นมะพร้าวป่อง
ใส่มะพร้าวเนาะ อ๋อ อันนี้มันยังออบอนะเนี่ย
เออบอน
อบอเนาะใส่สะคาน
ซุปมักมีแม่
ใส่นั่ง
แม่น
อืมมีซุปมักมีแซ่บเนาะซุปมักมีเนาะไส้อั่ว
ใส่ห้าง มีไส้อั่วแจ่วน้ำผัก
อั่วแจ่วน้ำผัก
เมี่ยงขิง ต้องกินผู้เฒ่า
หลากหลายนะอาหาร <laughs> แจ่วขิงอันนี้ ว้าว อันนี้มันยังไข่เนาะ
เอไข่
เอไข่
ลาบเทา
เอไข่ลาบเทานี่เนาะแซ่บเนาะลาบเทา
เทาอ่อนๆบ้าน
นี่นะลาบเทามีส้มผักมีหยังเนาะมีหลายเลยอยู่นี่นะอาหารการกินแบบบ้านๆนะอืมนี่นะมีแกงพร้อม
แกง
อันนี้แกงเนาะซี้นงัวหรือซี้นควาย แกงมีลาบซี้นควายเนาะ
ควาย ควาย
เออ
มีลาบมีแกงซี้นควาย
อันนั้นเลย
อันนี้
นั่งทุ่ง
เอไข่ปลาเนาะเอไข่ปลาใส่กระเพาะอ๋อแซ่บนะอันนี้ก็ปลานะนี่เนาะ
ต้มแจ่วปลา
ต้มเจียวปลาอ่ามีหลายนะแนวเป็นตาแซ่บเลยอยู่นี่นะก็มีหลายๆคนเนาะมันก็พากันมาซื้อเป็นของกินอาหารสุกนะอืมอันนี้หมูเค็มนี่นะมีหมก อันนี้ไข่นะ
อ่านเออไข่อย่างข้างเจ้าน่ะเออติม
ไข่นะเฮ็ดหมก
เอาไปติม
หมกไข่เฮ็ดไข่แผ่นนะ
เอาน้ำเหล้าก็ได้
นี่อันนี้ก็ซุปมักมี่นะมักมีมีหลายอย่างเนาะอาหาร
แอบเอา
โอ้อันนี้ไส้อั่วยาวนะแซ่บแล้วนี่เนาะ
มันบ่ได้ใจซิมเบิ่งบ่
ไส้อั่วอันนี้หมู
แหนม
หมูเค็มเหรอ
ต้มเค็ม
ต้มเค็มหมูหมูแหนม
แหนมล่าม
ออลามออลามเนาะแต่แซ่บเนาะอาหารนะมีหลายๆอย่างนะมีซุปผักแซ่บเลยเนาะซุปผักลาบเผาซาหมูแจ่วหน่อส้มอันนี้ซาหมู ແຊບເລີຍນະ ຈະມີປີ້ງປາດ້ວຍນະ นี่ปิ้งปลา ปิ้งปลานะ ปิ้งใหม่ๆนี่เลยนี่นะ มันจะเอื้อบเนาะ
เฮาเอาเฮาบ่เอาบ่
เอื้อบเนาะ ตำเครื่องหอมเนาะ เอื้อบ แต่แซ่บเลยนี่
เฮาบ่เอาพวกโนโน่วะนี่
เออ
น่ะเออได้เว้ย
อันนี้มียังนี่เนาะ ขนาบยังวันนี้เนาะ
บ่แม่นคนก็บ่เอามา
มีปิ้งข้าวข้าวปิ้งนะเนาะ
<laughs> ชื่อไว้ว่าไม่ได้มันกับว่าเนี่ยโนโน่วันนี้พอเรามันเอาโนโน่
นี่นะ บรรยากาศก็จะคึกคืนอยู่นะ ตอนเช้านะจะมีหลายๆคนเนาะ หลายคนเพิ่นก็พากันมาแวะนะ ซื้ออาหารก็กินอยู่ที่ตลาดนี่ นี่นะ มีขายพืชผักด้วยนะ หลายอย่างนะ อันนี้ยังบ่อนวะนี่เนาะ โอ้ อันนี้มันยังเนี่ย
ตบ
อ่า ไปเฮ็ดอะไรกินนะ
เฮ็ดแกง
เฮ็ดแกงวะอ่า
ส้มเฮ็ดแกงใส่กระดูก เฮ็ดคั่ว
โอ
เฮ็ดซุป
้ โอ้ ผัก
หลายเมนูเติบ
ผัก เลย ผักตามธรรมชาติเนาะ
โดย
นี่นะ นี่เป็นกล่องเลยเนาะ กล่องอะไรเนี่ย
กองสิบพัน
กล่องสิบพันนะ อ่า นี่มีนอคานะ มีเห็ด นี่นะ อันนี้ใบตองนะ ใบตองไปเฮ็ดหมกเฮ็ดหยังนะ นี่นะ พืชผักก็มีหลายเนาะ นี่นะ อันนี้ผักหอมเนาะ หอมอันนี้ยอดมักบวบนะ ไปซุป ซุปไปแกง อืม นี่ อันนี้ก็เป็นพืชผักนะ มีหลายอยู่ เป็นตลาดน้อยๆเนาะ แต่ว่าอาหารการกินนี่มีหลายอยู่ที่ตลาดนี่ครับ ก็จะเป็นตลาดจุดชุมชนเนาะ จะแถวนี้ก็จะมีหลายๆบ้านเลยเนาะ ตั้งอยู่เลียบแคมแม่น้ำคลองนะ นี่ พืชผักหลายๆอย่าง
ฮะเอาต้นยางมาไม่ใส่เอง
นี่มีผักกาดนะ ผักกาดมักอึมักบวบนะ นั่นก็จะมีนี่นะ พืชผักตามฤดูกาลนะ มีหลากหลายนะ
คิดสี่พันมัดห้าพัน
ໝາກຖົ່ວສະຫຼັດຜັກບົ້ງ ມີມະເຂືອຮະ ມະເຂືອຍາວມະເຂືອຫ້າມມາເນາະບັດນີ້ໄປຕຳແຈ່ວນະແຊບ ນີ້ນະໂລໜຶ່ງຫ້າພັນນະ ໂອ້ນີ້ມະຂາມ
เดียวกับยาเยอะบ่ฮอด
ມັນຂາມອັນນີ້ມັນ มันแก้วมันเผา นี่นะแซ่บเนาะยามนี้ก็มีนะ ยังมีอยู่เนาะมันแก้วมันเผา อืมมีมักอึนะมักอึมักพร้าวใช่ไหมมีไล่นะ อันนี้เห็ด เออไปแกงนะ แซ่บไปเห็ดนะ
ฮอดเราเออเดี๋ยวนี้
มีหน่อไม้
อันเรื่องมันเก
กิโลสามพันนะ
เกลเกลกับต้นมันคือเรื่อง
มะม่วงซาลีอืมอันนี้มักม่วงนะจะเริ่มเห็นมีเห็นมีมักม่วงนะคะไล่นะอันนี้ก็หนอโอ้อันนี้กิโลสิบห้านะ มีไก่มีเป็ดนี่ มีป่า มีป่านะหลากหลายอยู่เนาะป่านะ ใหม่ๆสดๆเลยเนี่ยนี่ก็ป่า ป่าน้ำคลองนะสลายนี่ขายมักไม้อะไรนะมักนัดก็มีนะตรงนี้มักนัดมักม่วงมักเกี้ยงขายหนอหน่อไม้เนาะนี่สะอ่อนนะตรงนี้กิโลหนึ่งสามพันนะหน่อมักเกี้ยงอ่านี่เป็นไรนะกิโลสามพันก็ถือว่าบ่แพงเนาะอยู่ที่ร่องบางเลยเนาะบางบอนกิโลสี่สิบนะนี่ผักนี่คือว่ามีค่ายหลายอย่างเลยเนาะอยู่ที่ อ่าตลาดเช้าชุมชนนะเขตบ้านน้องสายขวมขว้างนะแถวนี้นะถ้าถัดไปก็จะมีเสียงเล็ก เสียงเล็กโพสะอาดนะลองไปยันลมนะแล้วก็จะมีหลายๆหมู่บ้านนะขึ้นไปทางเหนือมันก็จะเป็นบ้านดอนกับบ้านอื่นๆนี่เนาะสีต่างอยู่เรียบแขมแม่น้ำคลองนะแถวนี้เนาะบรรยากาศตอนเช้าๆนะก็เห็นมีหลายคนนะก็พากันมาออกตลาดตอนเช้าๆนะช่วงนี้เห็นมีหนอนะหน่อไม้ว่าหน่อไม้นี่เห็นมีหลายนะหน่อไม้นะก็จะเริ่มหยาบนี่เนาะไปฮอดช่วงฤดูฝนพุ่นเนาะหน่อไม้นะช่วงฤดูฝนนี่จะมีอ่าหน่อไม้หลากหลายชนิดอยู่นะตอนนี้จะมีหน่อคมนะหน่อคมหน่อหลันนะหน่อหลันก็เห็นมีแล้วอีกจักหน่อยนะจะมีข้างล่างนะหน่อหลันอันนี้ก็คือการค้าขายนะเขตชุมชนก็ถือว่าคึกคืนอยู่นะช่วงนี้ก็ก็เริ่มเริ่มกลับมาคึกคืนพอสมควรแล้วนะก็โอเคนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้นะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วก็ขอขอบใจทุกทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามาเบิ่งมาโซนและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันมาในคลิปต่อไปสบายดี